ถึงหมายแล้วครับมื้อนี้ ทีมงานตกปลาของเฮามื้อนี้ตกปลาครับ บ่อถึงบ่อแล้วครับ อย่างกว้าง อยู่กลางแม่น้ำครับนี่ครับ ขี่เรือเล่น พายเรือเล่น ไปเอาปลาอยู่พุ้นครับ ข้างเทิงครับ มันไกล ก็เลยขี่เรือมา เอาใส่เรือเลยปลาอย่างหลาย มารอเบิ่งกันครับ
ก้อนนั่นเอาไปมัดไว้นำ
ครับ ปลากระพง จักตัวนะ สี่ตัว สี่ตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ ในกระสอบก็มี หมานบ่มื้อนี้ ใส่ละ หมาน เขามาเกม จัก นี่บ่
ใส่บุ บ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่น หลุดไปแล้ว
เอา
ตัวสด ตัวสดมีสี่ คนละสอง โชว์ก็บ่ได้เลยนี่ ตรงนี้ก็ตาย